สวัสดีแฟนๆ YANYONT กรุ๊ปทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางทีมงานยานยนต์จะพาทุกท่านไปทดลองสมรรถนะรถใหม่กันนั่นก็คือ Mazda 2 อย่างที่รู้กันครับว่าเป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัดและขึ้นชื่อเรื่องการขับสนุก มีสมรรถนะและระบบช่วงล่างอัตราเร่งต่างๆ นั้นจี๊ดจ๊าดถึงใจจริงๆนะครับ เพราะว่า Mazda 2 นั้นเขาทำมาเพื่อกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือว่าวัยรุ่นนั่นเอง เขาจึงได้ทำการเปิดตัวครับเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาใจกลางกรุงเทพณสยามสแควร์ หลังจากที่ทำการเปิดตัวไปได้เพียง 5 วันครับ มียอดจองเข้ามาถึง 1,500 กว่าคัน และณวินาทีนี้ยังคงมียอดจองเข้ามาอีกเรื่อยๆ ซึ่งทาง Mazda นั้นเขาก็การันตีว่ามีรถทันส่งมอบให้กับลูกค้าแน่นอนครับ มาพูดถึงตัว Mazda 2 กันครับ รุ่นใหม่นี้มากับ 2 ดีไซน์ครับ นั่นก็คือ Sport Design และ New Wave Design แต่เพิ่มชุดแต่งพิเศษขึ้นมา 2 รุ่นก็คือ Rookie Drive และ Clap Pop ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ก็มีให้เลือก 2 เครื่องยนต์ด้วยกันก็คือ Skyactiv Benzin 1.3 ลิตร และ Skyactiv Clean Diesel 1.5 ลิตร ซึ่งทางทีมงานYANYONTครับ ได้ในตัวตกแต่งพิเศษ Rookie Drive ซึ่งมากับเครื่องยนต์ Skyactiv Benzin ขนาด 1.3 ลิตร ซึ่งมีการเพิ่มชุดแต่งมาจากโรงงานดังนี้ครับ กระจังหน้าสีขาว ชุดสปอยเลอร์หลังสีส้มนะครับ ในรุ่น 5 ประตู และชุดสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ บ่งบอกความเป็น Rookie Drive ฝาครอบกระจกมองข้างครับ เป็นสีส้มเนาะ แล้วก็คิ้วตกแต่งกระจังหน้าและกันชนหลังนี่ก็สีส้มเหมือนกัน ฝาครอบล้อครับเป็นสีส้มครับ หลังคาจะเป็นสีดำและเสาอากาศแบบครีบฉลาม พูดง่ายๆก็คือว่าตัว Rookie Drive นะครับ ก็คือเป็นการเอาพื้นฐานจากตัว 1.3 C Sport มาพร้อมชุดแต่งพิเศษจากโรงงานนั่นเองนะครับ ส่วนล้อนะครับ เป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ ยางขนาด 185 65 ขอบ 15 ครับ โดยการทดสอบครับ เราได้เดินทางไปทดสอบกันที่ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติจังหวัดฉะเชิงเทรา เราเดินทางออกจากกรุงเทพครับ ไปที่ศูนย์ทดสอบใช้ระยะทางประมาณ 100 กว่ากิโลเมตร ทั้งไปและกลับรวมๆแล้วประมาณ 270 กิโลเมตร ซึ่งทางขาไปและขากลับครับ เราได้ผ่านเส้นทางมอเตอร์เวย์ เรามีพื้นที่โล่งพอที่เราจะสามารถทดสอบอัตราเร่ง และระบบ i-Activsense ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน หรือว่าระบบหยุดรถอัตโนมัติ และแน่นอนครับ ยังคงให้ความอุ่นใจและมั่นใจได้เช่นเคย และเมื่อเราเดินทางถึงศูนย์ทดสอบครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามันใหญ่มากอ่ะ เขาบอกว่าตั้งอยู่บนพื้นที่ 1,200 กว่าไร่เลยนะ เราก็ได้มีโอกาสนะครับ ขับรถชม รอบๆภายในศูนย์ทดสอบนั้นนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ได้เข้าสู่สถานีทดสอบรถยนต์ Mazda 2 ซึ่งมีทั้งหมด 3 สถานีด้วยกัน ซึ่งโดยรวมแล้วครับก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของอัตราเร่ง ระบบเบรก ระบบช่วงล่าง และการ control พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละสถานีกันว่า Mazda 2 นั้นให้ความมั่นใจได้มากแค่ไหนครับ โดยสถานีแรกครับเป็นการทดสอบในเรื่องของความสมดุลของตัวรถ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบระบบ G-Vectoring Control Plus ที่ทาง Mazda 2 ให้มา เขาจะมีการทดสอบแบบการขับขี่สลาลอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบซิกแซกแล้วกันสลับฟันปลา ดังที่ทุกท่านเห็นในภาพเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าอาการของรถนะครับ เอาอยู่ไม่ว่าจะหักพวงมาลัยหรือว่ามีการเลี้ยวอย่างกระทันหันฉุกเฉินแค่ไหนนะฮะ สถานีที่ 2 ครับ เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของระบบเบรกของ Mazda นะครับ ซึ่งเขาก็จะให้เราทำความเร็วไปที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นครับ ให้กระทืบเบรกฉุกเฉินแบบแรงๆ เรารู้สึกได้เลยว่าระบบ ABS ทำงานทันทีและเบรกหยุดได้อย่างมั่นใจมากๆ และในสถานีนี้ครับก็มีในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพการทรงตัวความสมดุลของตัวรถเวลาอยู่บนถนนเปียกลื่น อันนี้ก็ให้ความไว้วางใจได้เช่นเคยนะครับ และมีเรื่องของการเก็บเสียงในห้องโดยสารครับ ซึ่งทาง Mazda นั้นภายในห้องโดยสารก็ได้บุวัสดุแบบซับเสียง และก็กระจกหน้าแบบลดเสียงรบกวนมาให้นะครับ อันนี้ก็ทำได้อย่างน่าพอใจมากๆเลย และสถานีสุดท้ายครับผมที่ทางทีมงานYANYONTได้เข้าร่วมทดสอบเป็นการทดสอบประสิทธิภาพความเฉียบคมของพวงมาลัยและระบบช่วงล่างด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะมีการจำลองแบบสนาม Fuji Speedway เนาะ พวกทางโค้งทางกลับรถต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ โดยรวมแล้วครับ Mazda 2 นี้ทั้งเรื่องอัตราเร่งและความเฉียบคม การเบรก การทรงตัวนะครับ ยังคงให้ความไว้วางใจได้อย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งผู้สนใจนะครับสามารถไปทดลองขับ Mazda 2 ได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ทางทีมงานYANYONTกรุ๊ปต้องขอตัวลาไปก่อน และในคลิปหน้านะครับ จะพาไปลองรถรุ่นใหม่อะไรบ้าง เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวครับ กดไลค์กดติดตามครับ YouTube YANYONT Channel และ Facebook Fanpage YANYONTกรุ๊ปด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ